อ้าว
โอ้โห อ่ะสามศพ
เจ็บต่อ
อ่ะได้เปิดประเด็นได้เดี๋ยวลูก
หลัง
เดี๋ยวดู
โอ้ยอ่ะ
ไอ้หน้าหีไม่ไหวไล่สัตว์มากูไล่ซ้ำ ยับแน่หน้าหีเจอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ควายใหม่แม่พ่อตายจบเดี๋ยวกู
เฮ้ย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 มึงใจเย็นดิ
สัตว์เจอแน่ โอเคไม่สำคัญเจอว่า
ใจเย็นใจเย็น
หายแม่เปิดหมดก๊อตเลยจริงแป๊บนึงเงียบปาก
เปิดหมด
เปิดเมื่อเปิดโหมดโนวันโนท็อตโนวันโนท็อต
หน้าหีตา ไอ้หน้าหีแม่งโต
ท็อต
มาข้างล่างแล้วก็หนึ่ง
เก็บตา
อ้าวอย่าหายอ๋อหลังมันวิ่งมานี่เพื่อนหลังหลังหลัง
ใครไม่ระเบิดมั่งมาหย่อนมันไอ้เหี้ยมันอยู่เนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี วิ่งหย่อนไม่ได้เมื่อกี้หย่อนไปแล้วลูกนึงมันวิ่งหลบทัน
นี่ไม่นี่ระเบิด
โป้งโป้งอาแอตายแล้วเหรอ แอคหน่อยละกัน
บอกแม่ หลังเข้าให้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าให้หลังเข้าอู้เจริญ
หลังเข้าเหรอเอาดันแล้วน่ะ
ดาวแล้ว
ชุบกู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 
ชุบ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 มันก่อนชุบมันก่อนเพื่อนชุบมันก่อน
วิ่ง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 ไอ้จะตายตาย ตัดโอ้ยยัดแม่กูไปไกลมาแล้วเอามันชุบกันตรงนู้นดูมันได้คิวอีกกูไอ้เหี้ยกู
มันอยู่ไหนอะโหล
มันอยู่ตรงนู้นน่ะทิศทิศที่มันไม่มีทิศที่ตัดตรงคอนเทนเนอร์อะ
คอนเทนเนอร์ไหนวะกูเห็นคอนเทนเนอร์เต็มตากูเลยเนี่ย
ฝั่งข้างหน้าฝั่งมันนะวิ่งไปตรงไปเลยตรงไปเลยเดี๋ยวก็เห็นนะเออตรงนั้นอ่ะ
เจอแล้วเจอเจอไอ้กามพี่แจ๊ดละ
ไอ้หน้าหีสองตัวเลยตอนแรกมันตายมันตายหนึ่งแล้วที่จะไม่ชุบกัน
ไอ้กามพี่แจ๊ดอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ย
มึงเจอกูยิง
โป้งโป้งไม่ล่วงไอ้เหี้ยโป้งไม่ล่วงไอ้อ้นมันไม่ล่วงโอ้โหอีกเม็ดเดียวล่วงเลยเนี่ยแม่งไม่ล่วง เพื่อนยิงมาทางหลังเพื่อนเบอร์สองเออ ตามมันตามมันตามมัน ไหวกดไหลเลย กดไหลที
ไอ้สัตว์กระบัง
<laughs> อยู่ต้องอย่างนี้ ชอบซับเลย
ไอ้หมาเย็ดแม่มึงไม่ได้ตีหรอกไอ้หน้าตีไอ้เหี้ย
ใจ ใจเย็นใจเย็น
ทีมแบบก็ทำทรงไอ้สัตว์เย็ดแม่เดี๋ยวเขาให้ด่าให้ไอ้เหี้ย โอ้ย
ไอ้อ้นไอ้อ้นซื้อซองให้หน่อยดิ
เนี่ยสองเขียว
เออขอขอตุนหน่อย
ขนาดตังค์ซื้อกรอบยังไม่มีเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหคิวเดียวเอง
ไอ้สัตว์ตังค์ซื้อกรอบยังไม่มี
เมื่อกี้ยัดลูกกองไปสองเม็ดแล้วก็ไอ้พี่ตั้มยิงกูอีก
นี่
มาดิ
ตายแล้ว ต่อไปเดี๋ยวกูเคยมาด่าให้ไอ้สัตว์เจอกูไอ้หมาเย็ดแม่สัตว์ห้าวไอ้เหี้ยห้าวไอ้สัตว์
พี่อาร์มขึ้นไปทำไมข้างบนหนูพี่
สั่งไหม เหี้ย
มึงไอ้เหี้ย
พวกไก่หายไปไหนพวกเด็กพวกไก่
ไอ้เหี้ยมันอยู่นี่ โคโน่ปะโถ เออล่วงโคโน่ไอ้เหี้ยก็จะตายยิงไม่ตายแม่งเปิดโคโน่เอ็มสี่สวนกูเกือบตาย
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรมึงมึงจำเสื้อไว้เสื้อแดง
มาแล้ว
มันมันมันใส่เสื้อแดงแดงสีสีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนไอ้อยู่ข้างบนอยู่ชั้นอยู่ชั้นบนชั้นบนสุดเลยเนี่ย
ตายวอยตายวอยชั้นหนึ่ง
มึงจะตายวอลหมด
มึงโผล่มากูขอขอวิเดียว
มึงมึงก็ตายมึงก็หลบอยู่หลังกล้องดีความมึงตั้งไอ้วอลโง่เดี๋ยวไปอะไรเหี้ย
นี่ไง
อะไรข้างหลังวิ่งหลบเสียงยังโดน
ไอ้วอย
ตามแม่งตาม
มึงเจาะเจาะใหม่ฟังปากกูมึงเจาะใหม่
อยู่ข้างบนเหรอมันอยู่ข้างบนเหรอ
ยาไม่มี
แต่มันอยู่คนมันอยู่คนไอ้ไอ้นั่นไอ้เสื้อแดงๆอ่ะ
อุ๊ยอยู่ข้างก็มี
เอาระเบิดกูแม่ง ไอ้ระเบิดไม่โดนงง
เออโอเค
เฮ้ยระเบิดกูนะแปลกมาก
อืมซ้ำสิซ้ำสิซ้ำสิ
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
อืม คือต้องอย่างนี้
กับไก่ที่เขาเป็น
ใจเย็น
อืม
ไม่ต้องถึงมือพี่หรอก
นี่ขนาดแค่ไปล้างเท้าตรงนั้นนะ ขนาดไปล้างเท้าแค่ตรงนั้น
ไม่ต้องทำที่อะไรก็ชนะครับก็แบบก็เป็นไปเลย
อ้าวอ้าวไปทางนั้นเดี๋ยวเจอกูโอ้ไม่ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ระวังมันอ้อมซ้าย แม่งคนเที่ยถ้าไม่อ้อมซ้าย
เฮ้ยเสียงมาเสียงเสียงเหมือนกดคีย์บอร์ดเลย
เอ็มเอ็ม
นั่นน่ะนั่น
มีคนเล่นคอมแน่เลยแต่มันมันเหมือนมันต่อย้ำมาเออจริงๆมันกดแล้ว
กด กดกดคีย์บอร์ดหรือขอแก้วน้ำ
คีย์บอร์ดคีย์
ใจเย็น
รู้อะไรหรือเปล่าคือมันเด็กร้านเกมมาก่อนแต่ก่อนนะไอ้เหี้ยเวลาเวลาใครกดต้องเตะกลัว
แต่ก่อนไปเล่นบอลตีร้านเกม เฮ้ยมันมาหาแล้ว เป่งเป่งเป่งใจเย็นใจเย็นมาเต็มเลยช่วยหน่อย โอ้โหโอ้โหสองตัวมันแอคใส่อยู่มันแอคใส่อยู่ มันอยู่ในนี้มันอยู่ในห้องนี้มันแอคใส่อยู่เนี่ย
ไก่
ไอ้เอาระเบิดมาย่อนมันดีมันแอคใส่อยู่เนี่ยเชียวโหลเนี่ยมันอยู่ในมึงเอาระเบิดย่อนไปดิ อ่ะมันวิ่งออกไปแล้วตัวนึงที่นี่เต้นไม่รู้เรื่องเต้นไม่รู้เรื่องล่วงเป็นไงล่ะ จุ๊บกูก่อนตายวอตายวอ ไอ้วันหลังหลังไอ้อ้น ชุบกูก่อนชุบกูก่อนชุบกูก่อนมันจะชุบกันมันชุบกันมันชุบกัน เพื่อนช่วยชุบก่อนเพื่อนชุบโอ้กะเพราเป็ดมันเข้ามาแล้วมันโดดมาแล้ว อย่าอย่าสวยไอ้วอหลังไอ้วอหลังไอ้วอหลัง
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ไอ้วอมันพันยาก่อนมันมาข้างหลังแล้วเรียบร้อยเออ
อืมทำไมวะฮะฮะ ทำไมฮึ
ยอดยอด
อืม เอาเกาะไปเอาเกาะ
ลุ้นใจแทบขาด
เอาเกาะเอาเกาะสามไปเอาเกาะสามไปเอาเกาะสาม
เอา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 
ดิวดิวครับ
โอ้โห รวยมาจากไหน
สอง โอ
รวย้มาจากไหน
ตาตา
เอาหมวกก็ได้เอาหมวกเอาหมวกเอาหมวก เอาเอาเอาอีก
ไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ลุ้นใจแทบขาด
อืม
กูไว้มึงรู้ว่าติดบาร์มันระเบิดเก็บสี่เฮ้ยตัวนี้มีตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่ข้างในตรงกล้อง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ จะดาวจะดาวโดนหัวไม่ดาวดาวดาว
เออ
เอาตายแล้วแอคก่อนแอคก่อนแอคก่อน
ใครระเบิดโดนตัวเองเหี้ยระเบิดมัน
จะดาวเยี่ยดาวดิควายเมื่อกี้แอคใส่กูแล้ว
เออสว ย
เฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
ซ้ำศพแล้วอืมซ้ำศพแล้วแพ้อันนี้ก็ไม่เอาเนอะ
อืมเอาซ้ำตบแล้วแพ้โอ้โห คอสตึง
เฮ้ย ทำทำส่งซ้ำศพแต่แพ้เขาอันนี้ก็ไม่เอา
ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง โง่เล่นโง่โง่ตามตรงแอคไอ้ซัด
กะเพราเป็ด กะเพราเป็ดแบกเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นกะเพรากะเพรากบ
กูเปลี่ยนเป็นกะเพราหมู
ก็มาเป็ดอยากเอา กะเพราเป็ดอ่ะ โอ้ ตะกี้ไปเจอเด็กหาโคตรหา แพ้ไปสามวินโดนซ้ำศพโอ้